สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในรายการวันวุ่นๆของวัยรุ่นปีฉามนะคะ และวันนี้เราพาทุกท่านมาที่บ้าน หกเก้า คุณอนุสรณ์สมบัตินะคะ หรือว่าบ้านเรียนรู้ชุมชนของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ และจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
จุดนี้จะเป็นบริเวณด้านล่าง จะมีประวัติความเป็นมาข้อมูลต่างๆ ของริมน้ำจันทบูรณ์ให้เราได้เรียนรู้ มีพี่ที่ดูแลคอยให้คำปรึกษาให้ข้อมูลอยู่ที่นี่ด้วย สามารถมาเยี่ยมชมได้ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นของสัปดาห์ค่ะ
ชุมชนริมน้ำจะมีสามเชื้อชาติ โดยส่วนใหญ่จะเป็นจีน คนยวนเล็กน้อย และคนพื้นเมือง หรือว่าคนไทยดั้งเดิมค่ะ ใครที่สนใจมาอ่านประวัติได้นะคะ น่าสนใจมาก
เราจะมาพูดถึงบ้านหลังนี้อย่างเจาะลึกคือบ้านเลขที่ หกเก้า เป็นบ้านของขุนอนุสรณ์สมบัติ ไม่มีคนอยู่ ลูกหลานท่านก็ไปเรียนหนังสือ จึงได้ขอใช้ทำเป็นบ้านรับแขกของชุมชน แล้วได้เก็บทุกเรื่องราวของชุมชนมาไว้บ้านหลังนี้ พูดได้ว่าเป็นสตอรี่เรื่องราวของชุมชนริมน้ำจันทบุรี เพื่อที่จะเล่าบอกสู่กัน หลังจากที่ชมบรรยากาศด้านล่างแล้ว ต่อไปเราก็จะไปชมบรรยากาศชั้นสองกัน ขอบอกเลยว่าเมื่อก้าวขาขึ้นบันไดขั้นแรก รู้สึกได้เลยว่าที่นี่อบอุ่นมาก เราจึงได้ขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนการถ่ายทำ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณชั้นสองของบ้านหกเก้านะคะ ซึ่งจุดที่เราอยู่ตอนนี้มีโทรทัศน์หรือว่าทีวี แล้วก็โทรศัพท์บ้าน มีภาพวาดก็ออกแนววินเทจนะคะ สงบมากค่ะที่นี่จะบอกว่าใครที่มาเที่ยวริมน้ำจันทบูรเนี่ย ถ้าไม่มาที่นี่เป็นที่แรกถือว่ามาไม่ถึงริมน้ำจันทบูรจริงๆนะคะ เพราะเขาจะมีทั้งประวัติความเป็นมา ภาพวาดต่างๆ ตั้งแต่ก่อนการเลย ใครที่มาจันทบูรก็สามารถมาชมที่นี่ได้ไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ใครที่มาในชุมชนจะได้เรียนรู้อย่างน้อยสามเรื่องในแต่ละบ้าน หนึ่ง ตัวบ้าน หน้าตาบ้านเป็นอย่างไร สถาปัตย์เป็นอย่างไร เป็นจีน เป็นยวน เป็นไทย สอง เรื่องราวของบ้านเป็นอย่างไร และ สาม อาชีพเขาเป็นอย่างไร
หลายๆคนอาจไม่ทราบนะคะว่าการเดินทางจากจันทบุรีมากรุงเทพเนี่ยสามารถเดินทางทางเรือมาด้วยนะคะในสมัยก่อนนั้น ต่อมาท่าหลวงนะคะเป็นย่านการคมนาคมทางเรือที่คึกคักมาก เนื่องจากอยู่ริมแม่น้ำนะคะ และตรงนี้นะคะก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะ บ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบุรี มุมนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ จะมีต้นไม้ห้องน้ำนะคะ ด้านหลังนี่เขาจะโล่งมากๆเลยค่ะ แสงเข้าสวยมาก เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวบ้านหกเก้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ